ที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะเกมเดตมาแล้วนะครับผมดูซิมีอะไรมาใหม่นะฮะวันนี้จะมาเปิด Epic แต่ก็งบไม่เยอะเหมือนเคย นะงบไม่เยอะเหมือนเคยนะครับผมถ้าไฟดับก็ต้องลุ้นว่าจะเป็น Epic หรือว่าจะเป็นไฮไลท์นะ แจกทองเป็นสเปนนะรอบนี้ แจกทองเป็นของสเปน ไม่มีอะไรนะครับผมไม่มีอะไรเนี่ยโอเค แพ็คนักเตะนะฮะ นี่ไง สเปนนะครับผม Spanish League นะเป็นตัวพวกมิดฟิลด์นะเป็นกองกลางนี่แหละนะครับผม Epic กองกลางนะฮะ Epic กองกลางมา ก่อนจะเปิด ขอเช็คก่อนนะฮะส่วนตัวอยากได้กูตีจริงๆ เพราะว่ามันแฟนมาดริดนะส่วนตัวอยากได้กูตีแต่เดโก้กับชาบีก็ไม่ใช่ย่อยนะครับผม99นะก็ไม่ใช่ย่อยนะ เดโก้เนี่ย มี boost บวก2มี ball control มีเลี้ยงบอลและบวกกับตัวส่งสั้น อ่ะนะครับผมส่งสั้นนะ ball control เลี้ยงบอลแล้วบวกกับตัวแล้วก็ส่งสั้นโอเคเลยนะโอเคเลยนะครับผม โอ้ ส่งสั้นกูว่าทะลุร้อย ทะลุร้อยแน่ๆ นะฮะ ชาบีครับผม ชาบีเนี่ย ก็จะมีส่งสั้นเปิดบอลความโค้งแล้วก็ พลังการยิงนะครับผมพลังการยิงนะฮะยิงไกลน่าจะโหดนะครับผมโอเค ดู stat ก่อน ชาบี stat พื้นฐานที่แบบเยอะๆตอนนี้ก็คือ ส่งสั้นเหมือนกันแล้วก็ boost ด้วยนะ ส่งสั้นส่งสั้น นะ ส่งสั้น เดโก้เนี่ยมีครองบอลนะแต่เดโก้นี่น่าจะทะลุร้อยว่ะ อยากส่งแล้วดูดินะโอ้โหเดโก้คือน่าโดนนะ น่าโดนกว่าชาบีนะ กูตีครับผม กูตีเนี่ย มี boost ball control เหมือนกันเลยคล้ายๆกันนะครับผมไม่คล้ายเดี๋ยวเหมือนเดโก้เลยนะ ball control เลี้ยงบอลแล้วบวกกับตัวแล้วก็ส่งสั้นนะแต่ก็ส่งสั้นไม่ได้เยอะเท่าเดโก้นะครับผม โอเค โอเคแต่อยากได้กูตีป่ะ อยากได้กูตีนะโอเคมา ก็ต้องเปิดแล้วแหละ นะครับผมก็ต้องเปิดเลยแหละ นะพอได้ลุ้นบ้างนะครับผม อีก2วันว่า อีก2วันดาวจะรีแล้วนะครับผม2วันอีก2วันนะสำหรับใช้ดาวในการแลกนะรอเลยครับผมรอเลยรอเลยก็น่าจะเป็นวันพฤหัสนี่แหละไม่น่าหรอกใช่เลย มานะครับผมเอาเท่าไหร่ดี นะผมไม่อยากเปิดหมดนะขอแค่ไฟดับพอ มันจะดับให้ไหมล่ะนะครับผมมาพอได้ลุ้นบ้างนะครับผม Epic โอ้โหไฟไม่ดับ ไฟไม่ดับนะครับผม ผมขอเปิดทีละอันแล้วกัน ผมงบน้อยนะครับผม งบน้อยแต่ก็พอได้ลุ้น งบน้อยแต่พอได้ลุ้นนะครับผม ไฮไลท์ชุดนี้ก็เป็นสเปนทั้งหมดนะ แต่เราไม่ได้ต้องการไฮไลท์ เราต้องการ epic 300ทองผ่านไป ยังเงียบอยู่ หรือว่ามันจะมา คือดวงผมที่ได้ epic เนี่ย มันจะเป็น epic ที่เปิดร่วมกับของฟรีที่มันแจกไอดีหนึ่งครั้งอะ แต่นี่มันไม่ได้มีของฟรีแล้วไง เฮ้ย ไฟดับ โอ้โห นี่ไฮไลท์ว่ะ เป็นตัวไฮไลท์ว่ะ โอ้โห น่าเสียดายอะ แหม ไฟดับทั้งที โอ้โห เฮ้ยกามาวิงก้าได้อยู่ มาดริดก็ยังดีนะครับผม โอ้โห ไฟดับทั้งที ไฮไลท์ ได้นะครับผม ได้นะ กามาวิงก้าฮะ เสียดายปะ เสียดายปะ แต่ตัวนี้ก็สารพัดประโยชน์เหมือนกันนะสำหรับเรอัลมาดริดยืนแบ็กซ้ายได้ด้วยนะ กามาวิงก้า แบ็กซ้ายได้กลางรับได้กองกลางได้นะครับผม นะโหไฟดับทั้งทีอะกามาวิงก้าแหม อยากได้ epic มานะขอดับอีกที ขอดับอีกที ไม่ดับเลยมั้งผมว่าดวงน่าจะไปกับกามาวิงก้าแล้วมั้ง เนี่ย ดวงน่าจะไปกับกามาวิงก้าแล้วมั้ง นะครับผม โอ้โห แหมเอ้ย เนี่ย ดวงคือถ้ามันดับเนี่ยมัน ถ้ามันดับมาแล้วเนี่ยมันก็นานนะกว่ามันจะดับอีกทีนะ เนี่ย โอ้ยจะบอกว่าหมดนะ เนี่ยยิ่งเก็บทองยากอยู่ช่วงนี้ โอ้ยไม่ดับเลยว่ะ เนี่ย ไม่ดับเลยว่ะ แหม กามาวิงก้านะฮะ ดับไปสักทีไป ไม่ดับเลยว่ะ <laughs> น่าจะหมดว่ะ อยากส่งแล้วถ้าได้เปิดคือไหลจริงๆ ถ้าได้เปิดคือไหลจริงๆเนี่ย ไม่ดับว่ะ ไม่ดับว่ะ3ครั้งสุดท้ายอะ เอ้ยไม่ดับว่ะ เชี่ย ดวงมันไปกับมาวิงก้าหมดแล้วนะครับผม เนี่ย คือดอกแรกมันต้องได้อะ โอ้โหไม่ดับ หมด <laughs> หมดจริงๆ หมดจริงๆนะฮะ ไปสุดท้ายแล้ว โอ้โห ดวงหมดกับกามาวิงก้านะครับผมโอ้โหเสียดายนะไฟดับ ถ้าไฟดับรอบแรกเนี่ยมัน ก็มีลุ้นแหละแต่ถ้ามันจะมารอบสองเนี่ยคือมันนานงบไม่พอแน่ๆ นะไม่เป็นไรนะครับผมถือว่า ยังมีกามาวิงก้ามาก็ถือว่าโอเค โอเคก็ได้นะครับผม โอ้โห โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะ พอได้ลุ้น พอได้เล่นนะครับผมนะสำหรับเพิ่งวันจันทร์แต่คิดถึง Club Selection ว่ะ คุณมีเอาจริงๆนะ คิดถึง Club Selection ว่ะ คือ อย่างน้อยก็ให้สายฟรีได้เล่นบ้างในวันจันทร์นะครับผม ได้เล่นบ้างสายฟรีวันจันทร์นี่คือเงียบมากนะเงียบมากต้องรอวันพฤหัสอะไรอย่างเงี้ยนะวันจันทร์คือเป็นพวก Epic ไงและ Epic เนี่ยโอ้โหสายเติมเขาเล่นกันอยู่แล้วนะครับผมแต่สายฟรีเนี่ยเงียบเป็นหงอยเลยนะหงอยหมาแดกเลยนะ <laughs> ถ้ามี Club Selection มาเนี่ยมัน3ครั้งไง3ครั้งคือมันพอแบบพอได้เปิดบ้านสักครั้ง2ครั้งพอมีตัวแบบได้ลุ้นอะไรอย่างเงี้ยโหไม่มีแล้วมันคิดถึง Club Selection ขึ้นมาเลย <laughs> นะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับเปิดไพ่ Epic งบน้อยนะครับผมพันเดียวก็เสียได้นะ <laughs> พันเดียวก็เสียได้นะครับผมโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย let's go.